สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้ครับเรามีนะฮะพระปิดตาจินดามณีมนต์นะฮะมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะจัดให้ตามคำขอพี่นะฮะมีพี่ๆนะฮะขอมาเยอะเลยนะครับนะอยากดูว่ามีรายการอะไรบ้างครับสวยๆนะครับมีบางพี่บางท่านนะฮะไม่ทันรุ่นรวยพันล้านนะครับกินหมอเสียก็มาตามซีรีส์ต่อครับคือรุ่นนี้เลยพี่นะปิดตาจินดามณีมนต์นะครับ เดี๋ยวนี้ครับมาเลือกชมดูพี่นะหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทาง ID ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูรายการที่1กันเลยครับ รายการที่1ครับมานี่ฮะโอ้โหนะมีเหลืออยู่องค์เดียวแล้วพี่นะองค์สุดท้ายด้วยครับรายการนี้เนื้อชั้นหมากปิ่นแผ่นทองคำตะกรุดทองคำแท้ครับรายการบนพี่เลขคนเบอร์204ครับ นะฮะเหลือเพียงแค่1องค์เท่านั้นพี่นะ 1,400 บาทนะครับ องค์นี้เหลือเพียงแค่1องค์เท่านั้นนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่า1องค์เท่านั้นพี่นะ นี่ฮะรายการที่1นะครับนะ ต่อมารายการที่2ครับรายการที่2รายการนี้เป็นเนื้อก้นคกนะเซอร์ไพรส์หน้ากากลงยาจีวรพี่เลขคนเบอร์24นะฮะ244 245ผมส่องให้นะครับ245นะครับนี่ฮะลงยาจีวรพี่นะ สุดๆครับพี่องค์นี้สุดๆครับองค์นี้ นะครับเปิดแบ่งปันพี่ๆนะครับ นะเปิดแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่600 บาทนะครับองค์นี้นะรายการพิเศษนะครับพี่นะจะไม่มีลงยาจีวรพี่ปกตินะครับนะองค์นี้600 บาทนะครับรายการพิเศษนะครับ ต่อมาฮะรายการนี้ครับนะรายการที่3รายการที่3รายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับหน้ากากทองทิพย์ลงยาจีวรพี่เลขคนเบอร์247นี่ฮะรายการเซอร์ไพรส์เหมือนกันพี่นะครับรายการเซอร์ไพรส์เหมือนกันพี่นะรายการนี้เอาไปพี่นะครับ450 บาทนะครับ450 บาทนะพี่นะรายการที่3นะครับต่อมารายการที่4ครับ รายการที่4รายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะครับหน้ากากทองแดงลงยาจีวรพี่เลขคนเบอร์201นะฮะหรือ210นะครับ นี่ฮะ211นะฮะ211นะฮะรายการที่4นี่ฮะ เนื้อจินดามณีครับนี่เนื้อบนเลยเนื้อหลักเลยนะครับรายการนี้นะครับรายการนี้เปิดอยู่ที่นะครับ450 บาทเช่นกันพี่นะ450 บาทเช่นกันพี่รายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5ครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีครับนี่ฮะเนื้อจินดามณีนะครับนะองค์ใบลานนะครับนะกำไรข้อมือทองคู่เลขคนเบอร์246ครับนี่ two-tone พี่นะจินดามณีกับเนื้อใบลานนะครับนี่รายการที่5นะครับรายการที่เปิดไปปันอยู่ที่500 บาทนะครับนะวันนี้เอาไปเพียงแค่450 บาทพอพี่ นะ450 บาทพอพี่สวยๆเลยรายการที่5นะครับ ต่อมาฮะรายการที่6ครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานกำไรข้อมือคู่นะครับรายการนี้ได้คนเบอร์230พี่รายการนี้แบ่งปันอยู่ที่350 บาทนะครับ 450 บาทครับพี่นะรายการนี้ครับรายการที่6นะครับ รายการที่7นะครับนี่ฮะโอ้โหมาเป็นเนื้อเขียวมรกตครับรายการนี้เป็นรายการพิเศษนะฮะอีกหนึ่งรายการนะครับรายการนี้เป็นตะกรุดเงินแท้นะครับและกำไลข้อมือสีทองคู่นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข446ครับรายการนี้รายการพิเศษนะครับนะผมขออยู่ที่450 บาทครับ นะครับขออยู่450 บาทพี่นะรายการนี้รุ่นจินดามณีครับนี่ฮะสวยมากพี่นะรุ่นนี้สวยมากเลยฮะรุ่นนิยมมีหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ต่อมาฮะเป็นรายการพิเศษอีกหนึ่งรายการครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อดำใบลานเลขค้นเบอร์หมายเลข487ครับรายการนี้คุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาหน้ากากสีเงินครับ นี่ฮะหน้ากากเงินนะพี่เนี่ยนี่ฮะหน้ากากเงิน นะครับ สวยๆครับหน้ากากเงินแท้นะครับน่าจะมีอยู่แค่รายการเดียวนะรายการบนนะครับรายการนี้น่าจะรายการอันดับต้นๆเลยนะครับนะรายการนี้นะครับเปิดแบ่งปันอยู่ที่500 บาทนะครับเปิดแบ่งปันอยู่ที่500 บาทนะครับนะรายการนี้หน้ากากเงินแท้รายการที่8นะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่9รายการนี้เป็นเนื้อยาวาสนานะฮะ108นะพุทธคุณ108แน่นอนพี่รายการนี้หน้ากากทองทิพย์พี่เลขค้นเบอร์หมายเลข95ครับรายการนี้นะครับเปิดแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่400 บาทนะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่400 บาทนะครับรายการที่9นะครับต่อมาฮะรายการที่10ครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นคกหน้ากากอันปาก้านะครับเนื้อก้นคกหน้ากากอันปาก้าพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข67นะครับดูพี่ดูด้านหลังครับสวยๆครับสำหรับเนื้อก้นคกนะมีมนต์เสน่ห์อยู่แล้วนะครับนะสำหรับรายการนี้นะพี่รายการที่10แบ่งปันอยู่ที่450 บาทนะครับแบ่งปันอยู่ที่450 บาทนะครับรายการพิเศษนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการจะไปนะครับนะรายการที่11นะครับรายการที่11พี่รายการนี้เป็นเนื้อเกสรขมิ้นนะครับคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับเลขค้นเบอร์หมายเลข592ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข592พี่รายการนี้เปิดปันอยู่ที่350 บาทนะครับ350 บาทนะครับนะรายการนี้ไง ต่อมาฮะรายการที่12รายการที่12ครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะฮะคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขค้นเบอร์หมายเลข233ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข233พี่องค์ละ350 บาทครับนะถ้าพี่สนใจคู่องค์ไหนพี่ทักมาได้นะเดี๋ยวพิเศษให้นะครับ ต่อมาครับรายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับเลขค้นเบอร์หมายเลข19ครับวันนี้มาให้หลายรายการเลยพี่นะคุกจีวรนะจัดมาให้หามาให้เลยนะครับรายการนี้ก็350 บาทเช่นกันพี่รายการนี้ก็350 บาทเช่นกันพี่นะครับรายการที่13นะครับต่อมาฮะรายการที่14พี่รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากครับโอ้โหองค์นี้ก็สวยนะเนื้อชั้นหมากเลขค้นเบอร์หมายเลขตัวเดียวหลักเดียวครับหมายเลข3ฮะรายการนี้350 บาทเช่นกันครับพี่นะรายการนี้350 บาทเช่นเดียวกันพี่นะฮะรายการที่14นะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่15ครับรายการนี้เป็นเนื้อ ผงพุทธคุณนะใช่ไหมพี่นะเลขค้นเบอร์331ครับเลขค้นเบอร์331ฝังพลอยชมเหลืองนะฮะฝังพลอยเหลืองพี่รายการนี้เพียงแค่250บาทครับรายการนี้ฝังเพียงแค่250บาทนะครับ นะฮะมาลุยกันต่อพี่นะสำหรับรายการนะครับนะตะกรุดเงินบ้างนะครับตะกรุดเงินกันบ้างนะครับนะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่16ครับ16มาเป็นองค์นี้พี่นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อเกสรขมิ้นตะกรุดเงินแท้ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข30ครับดูพี่ดูด้านหลังนะคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเลขค้นเบอร์30รายการนี้ตะกรุดเงินแท้นะครับแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่400นะครับแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่400บาทนะครับรายการนี้นะรายการที่16นะครับ ต่อมาฮะรายการที่17พี่รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากตะกรุดเงินแท้ครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข20นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข20นะครับเนี่ยฮะ รายการนี้เนื้อชั้นหมากนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆอยู่ที่นะครับ400บาทเช่นเดียวกันพี่นะ400บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะสำหรับรายการนี้นะ รายการที่17นะครับ รายการนี้ครับนะ รายการที่18รายการนี้เป็นเนื้อดำไปลานครับนะ ตะกรุดเงินแท้ครับคู่พี่เลขคนเบอร์458โอ้โหพี่ดูด้านหลังเลื่อมๆครับพี่นะด้านหลังเลื่อมๆสวยๆเลยพี่รายการนี้รายการที่18นะฮะ ครับ400บาทเหมือนกันนะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่19ครับรายการที่19เป็นเนื้อนะสบู่เลือดนะครับโอ้โหนะเลขคนเบอร์หมายเลข38ครับรายการนี้ตะกรุดทองทิพย์คู่ครับ นี่ฮะ นะฮะรายการนี้นะครับเอาไปพี่นะองค์ละ280บาทแล้วกันนะครับนะ280บาทแล้วกันพี่พิเศษให้นะครับนะ ต่อมาฮะองค์ที่20ครับรายการนี้เป็นเนื้อเกสรขมิ้นเลขคนเบอร์402ครับตะกรุดทองทิพย์คู่พี่นะ280บาทเหมือนกันพี่นะคู่ละ500บาทนะครับนะ ต่อมาฮะรายการต่อไปครับ รายการ21พี่รายการนี้เนื้อดำไปลานนะครับนะกระบุดทองทิพย์คู่เช่นกันพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข43ครับนี่ฮะรายการนี้นะครับนะ รายการ21นะครับนะ280บาทนะครับต่อมาฮะรายการต่อไปครับนี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านแดงครับรายการนี้ตะกรุดทองทิพย์3ดอกกันเลยพี่ตะกรุดทองทิพย์3ดอกกันเลยพี่รายการนี้280บาทเช่นเดียวกันพี่รายการนี้280บาทเช่นเดียวกันพี่รายการที่22นะครับนะ เลขของเบอร์28นะครับนะ28นะครับ ต่อมาฮะรายการ23พี่รายการนี้เนื้อว่านส้มนะครับนะตะกรุดทองแดง3ดอกพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข51พี่รายการนี้250บาทนะครับรายการนี้250บาทนะพี่นะรายการที่23นะครับ เลข code number หมายเลข 51 นะครับ ต่อมาฮะรายการที่ 24 พี่รายการสุดท้ายครับ รายการที่ 24 นะครับ รายการนี้นะครับนี่ตะกรุดทองแดง 3 ดอกเลข code number หมายเลข 14 ครับนี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ 250 บาท เช่นเดียวกันพี่นะ รายการนี้ 250 บาท เช่นเดียวกันนะพี่นะนี่ฮะสวยๆกันเลยครับนะสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับ วันนี้มีนำเสนอนะครับ24 รายการพี่สำหรับเย็นนี้นะครับ จัดไปเลยพี่นะครับ ขอบคุณที่พี่ทุกท่านอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ